เนี่ยบ้านเรา ขอบใจนะที่มาส่งอ่ะ
ชิวถ้าบ้านชิวโทรมขนาดเนี้ยเราเลิกเป็นเพื่อนกันเลยเหอะ
จริงเหม็นสาบคนจนอะ ไหนชิวบ้านชิวอยู่ไหนอะ
นู่นไงเดี๋ยวเราพาไป ไปดิยืนนิ่งทำไมอ่ะ เนี่ยบ้านเราถึงละ เนี่ยบ้านเรา ขอบใจนะที่มาส่งอ่ะ
ชิวนี่บ้านชิวเหรอ
อ้าวเราก็คิดว่าบ้านจะหลังใหญ่กว่านี้อ่ะอยู่ได้ยังไงเนี่ย
เออคือว่าเราอ่ะอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
ชิวถ้าบ้านชิวโทรมขนาดเนี้ยเราเลิกเป็นเพื่อนกันเลยเหอะ
จริงเหม็นสาบคนจนอะ ชิว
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 ฮะอะไรนะ
เฮ้ยสรุปบ้านอยู่ไหนเนี่ยยืนเหม่ออยู่ได้
เออมืออะไรเนี่ย
เออบ้านน่ะเหรอ อ๋อ เออพวกแกเราตอนนี้กันนะหมาบ้านเราดูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูให้
ฮะแล้วมันจะกัดไหมเนี่ย
เออไม่กันหรอกเราดูให้
โหบ้านชิวหลังใหญ่นะเนี่ย
เออจริงใหญ่มากอะ
ขอมือหน่อย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ชีต้าชีต้า ป้าแพนอยู่ไหมอ่ะ
แม่ไม่อยู่ทำไมอ่ะพี่มีอะไรเหรอ
ไม่อยู่เหรอ ชีต้าช่วยอะไรพี่หน่อยได้ไหม
ช่วยอะไรอ่ะพี่ชิว
พี่ขอยืมบ้านก่อนแป๊บนึงพอดีบ้านพี่มันโทรมอ่ะพี่อายเพื่อนอ่ะ
เอามันจะดีเหรอพี่ชิว
เออนะพี่ขอแป๊บนึง
ก็ได้พี่ชิว
เออขอบคุณ มาเข้ามาเร็ว อ่ะนั่งเย็นก่อน
โห บ้านชิวหลังใหญ่อะ
ใช่ใช่บ้านชิวหลังใหญ่มาก
อืมแน่นอนบ้านเราอะวัสดุนำเข้าจากต่างประเทศหมดเลย
หูยดีเนาะก็ว่าทำไมบ้านถึงสวยขนาดนี้
เอาชิวน้องชิวเหรอ
เออเด็กข้างบ้านอ่ะพอดีชอบเข้ามาเล่นหมาเราอ่ะเออลองนี้นะเดี๋ยวเราเอาน้ำให้กิน
ชิวเป็นไรอ่ะดูแปลกๆน้องแข็ง
เออจริง
แม่ชิวสวัสดีค่ะ
เออพวกหนูเป็นเพื่อนชิวค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้ะ อ๋อจ้ะเพื่อนชิวแล้วมาทำอะไรบ้านน้าล่ะ
อ๋อพวกหนูเพิ่งทำรายงานกันเสร็จอะค่ะก็เลยมาส่งชิวที่บ้าน
เหรอ เออแต่ว่า น้าไม่ใช่แม่ชิวนะแล้วก็บ้านชิวอ่ะอยู่ข้างในซอยอ่ะอันนี้บ้านของน้าเอง
เอานี่ไม่ใช่บ้านชิวเหรอคะแต่ชิวบอกว่าที่นี่บ้านชิวค่ะ
เฮ้ยพี่ชิว
อะไรกันนะชิว
เออ สวัสดีครับป้าแพน
ชิวงานเข้าแล้ว
เออเราขอโทษนะที่โกหกพวกแกอะ คือพวกแกรวยกันทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วเราจนอ่ะ เรากลัวพวกแกไม่คบกับเราอ่ะ เราขอโทษนะที่โกหกอ่ะ
ชิลฟังเรานะคือเราไม่รู้ว่าคนอื่นจะแบบเป็นยังไงอะแต่ว่าสำหรับเราอะคือคบกันด้วยใจมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอก
ใช่ไม่ว่าจะรวยหรือจะจนอะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะแต่ที่หลังอะอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ยังไงอ่ะแล้วก็ต้องขอโทษพวกแกนะเราทำงั้นไปอ่ะเรารู้สึกไม่ดีแหละ
อืมชิวฟังป้านะการที่เป็นเพื่อนกันอ่ะเขาคบกันที่ใจไม่ใช่ที่ฐานะแต่ถ้าเพื่อนอ่ะเลือกคบเราที่ฐานะเราก็อย่าไปคบเขา
ครับป้า
ใช่ชิลยังไงก็เพื่อนกัน
ขอบใจพวกแกนะที่ไม่โกรธเราอ่ะ